จะลงคันเลย คันไหนก่อนวะคันไหนก่อนวะ ลงเรือเอาคันนึงครับ เฮ้ยอยู่เฮ้ย จับชะโดให้จับตรงตามันครับกดลงไว้นะครับ นะ ดูครับตะขอเบ็ดบางตัวนะเวลามันกินน่ะดู กินไม่ลึกใช่ไหม เนี่ยตะขอโผล่มาอย่างเงี้ยถ้าเราไปจับตัวมันอย่างงี้นะครับถ้าเราจับตัวมันอย่างงี้นะมันสะบัด เกี่ยวเข้าไปนี่จบเลยนะคุณผู้ชมจากตกปลาสนุกสนุกนี่กลายเป็นต้องไปหาหมอนะครับคุณผู้ชมครับนะถ้าจับแบบนี้เนี่ยรับรองนะครับไม่มีการดิ้นนะครับอยู่นะครับนะปลอดภัยนะครับ นะบางทีคลิป สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็มาจะเจอผมอีกเช่นเคยกับช่องตกปลาสุดติ่งฟิชชิ่งอยู่กับผมโทนครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาชะโดเช่นเคยนะคุณผู้ชมครับก็ตกด้วยเหยื่อสดตกด้วยอกไก่นะครับคลิปนี้นะครับจะไม่มีการอ่อยนะครับเนื่องจากว่าหมายที่ผมมาตกในวันนี้นะเป็นหมายที่ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับนะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ผมมีวิธีอ่อยที่แบบ แปลกๆมานำเสนอนะครับคุณผู้ชมครับนะโอ้มาถึงฝนก็มาเลยครับคุณผู้ชมโอ้ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวรีบเกี่ยวเหยื่อครับนะก็เกี่ยวตกเลยนะคุณผู้ชมครับหมายนี้เป็นหมายไม่ค่อย กว้างนะครับนะก็อกไก่ก็ตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับใช้กรรไกรตัดนะครับคุณผู้ชมนะใช้กรรไกรตัดนะครับ เนี่ย ก็เกี่ยวเลยนะครับวิธีเกี่ยวก็เกี่ยวเหมือนเกี่ยวไส้เดือนนะครับคุณผู้ชมครับนะ เกี่ยวสับไปสับมานะครับประมาณนี้ครับนี่ครับไม่ต้องเกี่ยว ไม่ต้องตัดหนานะครับมากนะครับคุณผู้ชมนะเวลาเราสับปลาเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ เวลามันสับแล้วมันจะไม่ขาด เพราะว่าปลาแต่ละที่แต่ละหมายมันกินไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมบางตัวก็กลืนเลยบางตัวก็ไม่กลืนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมง่ายๆนะครับนี่ครับ เอาตัวเบ็ดโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราเกี่ยวเลยนะคุณผู้ชมตกเลยนะครับไม่มีอ่อยนะครับคลิปนี้ไม่ต้องชุบไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะเพียวๆเลยนะครับหมายนี้นี่ มันมีตัวขึ้นอยู่นะแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เป็นชะโดเป็นชะโดประมาณไซส์แวนอะไรประมาณคุณผู้ชมดูครับมาถึงหมายนะครับ รอดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ แล้วพัดมาทางนี้ด้วยลม โอเคท่านผู้ชมครับก็เพียวๆเลยนะครับตกท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมสำหรับ การมาตกปลาในคลิปนี้นะครับผมกับสภาพอากาศนะครับโอ้โห มืดครึ้มนะครับคุณผู้ชมลมนะครับ ลุยครับผม โอ้โหมีตัวล่างนะคุณผู้ชม มีตัวกินครับผม จะลงกันเลย คันไหนก่อนวะคันไหนก่อนวะ ลงเรือคันนึงครับ เดี๋ยวลองกอสายเข้ามาดูนะคุณผู้ชม เพราะว่าอ่างมันไม่ค่อยกว้างนะผมคิดว่ามันน่าจะกินแล้วเข้าฝั่งนะครับ โอ้มันลากไปพันกันนะคุณผู้ชม เสียดายครับ พันกันนะครับ เสียดายครับพันกันครับ ไม่ได้วัดเลย แสดงว่าเคี่ยวจัดเหมือนกันครับท่านผู้ชม เฮ้ยอยู่ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย นึกว่าแต่ไม่อยู่ท่านผู้ชมอยู่เฉยครับ เป็นไอ้ป๊อกนะครับผมผู้ชมตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับเป็นตัวป๊อกครับ โอ้มาแล้วครับตัวแรกครับผม ใช้ประมาณ2 ขีด นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วิธีการตกชะโดอ่อยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้ไม่ค่อยใหญ่ครับผมแต่ กำลังกินครับกำลังกินครับ ทอดครับผมอร่อยไอ้นี่ นะครับใช้ประมาณสัก 3-4 ขีด น่าจะได้ครับ เกินนะครับคุณผู้ชมเกินนะครับ โอ เคครับผม ลุยกันต่อครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเวลาก็ เที่ยงแล้วนะครับผมนะก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นชะโดป๊อกนะคุณผู้ชมนะครับกินพร้อมกัน2 คันเลยนะแล้วก็เงียบมาเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับ ก็หมายนี้นะผมสังเกตดูนะมันเป็น ชะโดป๊อกนะชะโดตัวไม่ค่อยใหญ่ซะส่วนมากนะคุณผู้ชมนะครับกินลากหยุดลากหยุดนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตัวปล่อยนะครับมันก็ปล่อยคายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่เห็นขึ้นมีสวายขึ้นนะครับที่นี่นะครับหมายนี้เห็นมีตัวขึ้นนะครับสวายนะครับ นะเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวเช้าของผมนะครับเที่ยงแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม มาอีกตัวคุณผู้ชม มาอีกตัวครับผมไซส์ป๊อกครับ ส่งไปตั้งไกลดูกินแค่นิดเดียวนะครับที่ผมบอกนะคุณผู้ชมเวลาจับชะโดให้จับตรงตามันนะครับกดลงไว้นะครับ นะ ดูครับตะขอเบ็ดบางตัวนะเวลามันกินน่ะดู กินไม่ลึกใช่ไหม เนี่ยตะขอโผล่มาอย่างเงี้ยถ้าเราไปจับตัวมันอย่างงี้นะครับถ้าเราจับตัวมันอย่างงี้นะมันสะบัด เกี่ยวเข้าไปนี่จบเลยนะคุณผู้ชมจากตกปลาสนุกสนุกนี่กลายเป็นต้องไปหาหมอนะครับคุณผู้ชมครับนะถ้าจับแบบนี้เนี่ยรับรองนะครับไม่มีการดิ้นนะครับอยู่นะครับนะปลอดภัยนะครับ นะบางที gripper ก็ยังอันตรายนะครับตะขอเบ็ดดู นะครับนะ ฉะนั้นแล้วนะครับแบบนี้ดีที่สุดนะที่ผมแนะนำว่าให้จับแบบนี้จับแบบนี้นะครับนะเพราะบางทีอ่ะดูมันกินอ่ะเห็นไหม อันตรายวะล่ะบางทีจับอย่างเงี้ยสะบัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเกาะเกี่ยวจบนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่นะอีกตัวนึงครับผมนะก็ โอเคครับก็วิธีการอ่อยแบบนี้ก็ถือว่าได้ตัวถึงจะตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ก็ นะได้ผลนะคุณผู้ชมนะครับลุยต่อครับผม ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงประมาณ บ่าย 3เกือบ4 โมงแล้วนะครับผมนะผมก็ เก็บอุปกรณ์เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับคลิปนี้ก็ได้2ตัวนะคุณผู้ชม กินน่าจะประมาณเป็น10 ครั้งนะครับแต่ผมถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับนะมันกินแบบระแวงระแวงนะครับปลานะครับจริงๆแล้วปลาไซส์แบนๆอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะ กินแล้วกลืนน่าจะวัดได้ตัวเลยแต่ไม่นะครับที่นี่มันกินแบบระแวงระแวงนะคุณผู้ชมนะก็น่าจะมีนานาเขามาตกกันแล้วปลาน่าจะโดนตะขอเบ็ด บ่อยนะครับนะมันเลยกินระแวงแบบนี้นะครับจริงๆแล้วไซส์ป๊อกอย่างเงี้ยมันน่าจะกลืนนะครับนะ แต่ก็มีกลืน1ตัวนะคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้สำหรับวิธีการตกแบบใช้หินโยน เพื่อล่อปลานะคุณผู้ชมวิธีนี้ผมได้มาจากน้าท่านหนึ่งนะครับซึ่งไปตกปลาแล้วเจอกันนะครับผมก็งงว่าเขาโยนหินทำไมนะครับนะเขาโยนตุ้มตุ้มตุ้มนะครับแล้วเขาได้ตัวนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งน้าท่านนั้นน้าคนนั้นน่ะเขา ยิงปลาด้วยนะดำน้ำยิงปลาแล้วก็ตกชะโดหน้าดินนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วเขาเล่าให้ผมฟังว่านะปลาชะโดเป็นปลาที่สงสัยนะครับนะเป็นปลาที่สงสัยสังเกตไหมครับเวลาคนดำน้ำยิงปลาเขาจะตบน้ำตุ้มตุ้มตุ้มนะครับแล้วพอเขามุดลงน้ำเขาทำคลิปอะชะโดมันก็จะเข้ามาหาเขาแล้วเขาก็ยิงเอาเลยนะครับนะครับนี่ก็ทำเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ตกแล้วได้ตัวนะครับสำหรับหมายที่ไม่กว้างนะสำหรับหมายที่ เราโยนแล้วมันได้กลิ่นเราโยนแล้วมันได้ยินเสียงมันจะเข้ามาหานะคุณผู้ชมนะสำหรับการตกชะโดนะครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ นะก็กินหลายทีอยู่นะครับนะผลงานก็2ตัวนี้ครับ น่าจะโลนึงครับคุณผู้ชมครับ2ตัว น่าจะได้ครับ ก็ พอได้กับข้าวนะคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมนะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้กับช่องตกปลาสุดติ่งด้วยครับคลิปนี้คงจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ